พุทธธรรมคลายทุกข์ ณ เช้าของวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2560 ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ เหล่าเทพเทวาทั้งหลาย ต่างก็มาเฝ้าฟังธรรม ทุกภพทุกภูมิ ต่างก็นั่งด้วยความสำรวม หลับตาภาวนา เพื่อเฝ้าฟังธรรม จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยผ่านข้าพระพุทธเจ้า พระธรรมิกราช ผู้ถ่ายทอดธรรมคำสอน ข้าพเจ้า เมื่อเห็นแล้วว่าดวงจิตทั้งหลาย พร้อมกันแล้วที่จะฟังธรรม จึงได้น้อมพลังพุทธบารมี จนเกิดแสงสว่าง เมื่อนั้น จึงได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ในดินแดนธรรม ที่สวยงามยิ่งนัก ในที่นั่น มีแสงสีทองแวววาว มีต้นไม้ใหญ่เป็นสีทอง แล้วก็มี พลังจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสว่างเจิดจ้า ดุจดวงอาทิตย์ แต่เป็นพลังที่ชุ่มเย็นสวยงามยิ่งนัก ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว ก็ได้นั่งลงบนโขดหิน ก้อนหนึ่งซึ่งสวยงาม นุ่ม ไม่แข็งเหมือนก้อนหินทั่วไป แล้วก้มกราบ ต่อพลังพุทธบารมี ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เห็นเป็นแสงพุ่งลงมา เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ก้มกราบเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่าน ทรงสง่ายิ่งนัก พระองค์ท่านทรงมีพระวรกาย เป็นแก้วใส สีขาว ส่องพลัง อันชุ่มเย็น ลงมาที่ข้าพเจ้า และแสงพลังชุ่มเย็นนั้น ก็ส่องประกายลงมายัง ที่ที่ทุกคน นั่งเฝ้าฟังธรรมอยู่ ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเกิดว่าเรา มีความปรารถนา ที่จะไปพระนิพพาน เราควรจะใช้ชีวิต หรือว่ามีการดำรงชีวิต ทำความดี ยังไงดีล่ะเจ้าคะ ในแต่ละวัน ขอพระองค์โปรดทรง เมตตา ชี้ทางด้วยเจ้าค่ะ เพราะว่ามีดวงจิตหลายดวง ที่เขาเหล่านั้น ปรารถนา พระนิพพาน แต่เขา ก็อาจยังไม่ทราบว่า เขาจะต้องประพฤติตนเช่นไร ในแต่ละวัน เลยขอ พระองค์โปรดทรงเมตตาชี้ทางแก่ดวงจิตเหล่านั้น ด้วยเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย ดวงจิต ที่มีความปรารถนา ที่จะเข้าสู่ พระนิพพาน ลูกเอ๋ย ลูกรู้แล้วหรือยัง ว่าพระนิพพาน คืออะไร คือที่ไหน พระยาธรรมเอ๋ย ถ้าเราจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราก็ต้องทำความเข้าใจ รู้ ในที่ที่เราจะไปนั้น ว่าเป็นแบบไหน เป็นยังไง มีสภาวธรรม เป็นเช่นไรที่เรียกว่านิพพาน เมื่อเราทำความเข้าใจ รู้จักพระนิพพานแล้ว เราก็จึงสามารถ ที่จะไปถึงได้ ลูกเอ๋ย เมื่อรู้แล้ว ว่ามีสภาวธรรม เป็นเช่นไร เราก็ต้องหาวิธี ที่จะทำยังไง เพื่อที่จะไปสู่ พระนิพพาน พระยาธรรมเอ่ย เธอทั้งหลาย ที่มีความตั้งใจ จะไปพระนิพพาน รู้แล้วหรือยัง ว่าพระนิพพาน อยู่ที่ไหน จงตอบมาเถิดลูก ลูกนั้น เป็นตัวแทน ของดวงจิตทั้งหลาย ที่จะนำพากัน เข้าสู่พระนิพพาน ลูกจงตอบมาเถิด
กราบนอบน้อมนมัสการ ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าค่ะ พระนิพพานคือที่ที่ดับแล้วซึ่งกิเลสและตัณหาเจ้าค่ะ ถ้าเกิดว่าดวงจิตใด ที่สามารถดับกิเลสและตัณหา ในดวงจิตของตนได้ ชำระล้างสิ่งเหล่านั้นออกจากตนได้แล้ว ดวงจิตดวงนั้น แม้จะเป็นคนอยู่ หรือจะสิ้นจากความเป็นคนแล้ว เขาก็ถือว่า ถึงพระนิพพานแล้วเจ้าค่ะ พระนิพพานคือดวงจิตที่บริสุทธิ์หลุดจากกิเลสตัณหา จริงๆแล้ว พระนิพพาน ก็อยู่ใกล้กับเรา เราก็อยู่ใกล้กับพระนิพพาน ซึ่งไม่จำเป็น ที่จะต้องเดินทางไปไหนอย่างไรทั้งนั้นเลย เพียงแต่ กิเลสและตัณหา ครอบงำดวงจิตของเราไว้ ก็เลยทำให้เรา มองไม่เห็นพระนิพพานเท่านั้น ฉะนั้นถ้า ใครที่จะไปพระนิพพาน ก็แค่ชำระกิเลสและตัณหาของตน ให้ได้เท่านั้นแหละเจ้าค่ะ ก็จะสามารถเจอกับพระนิพพานไปถึงพระนิพพานได้แล้วเจ้าค่ะ พระนิพพาน ไม่ใช่ที่ดับสูญของจิต แต่เป็นที่ดับสูญแห่งกิเลสและตัณหา เป็นที่ดับสูญของอัตตาและตัวตนเจ้าค่ะ สักแต่ว่าอยู่ มีกับไม่มีคืออันเดียวกัน นั่นคือพระนิพพานเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย เมื่อรู้ และเข้าใจแล้ว ว่าพระนิพพาน มีสภาวธรรมเป็นเช่นไร และอยู่ที่ไหน คนที่ตั้งใจจะไปนิพพาน ต้องทำยังไงล่ะทีนี้ ในแต่ละวัน ต้องดำรงชีวิตแบบไหนล่ะลูก ถึงจะเข้าถึงพระนิพพานได้
สาธุเจ้าค่ะ ตามความรู้และเข้าใจของลูก ถ้าใคร ที่ปรารถนาจะไปพระนิพพาน แต่ละวันก็ควรดำรงชีวิต แบบชำระกิเลสตัณหาของตนทุกวันทุกวันเจ้าค่ะ ในแต่ละวัน ต้องไม่เว้นจากการชำระกิเลส ต้องอยู่ห่างจากกิเลสและตัณหา ถ้าเกิดว่าเรา มีเชื้อของกิเลสตัณหาขึ้นมา เราจงอย่าเป็นทาสของมัน ทำตามมัน แต่เราจงพยายามอยู่ห่างไกลจากมัน ทำสิ่งที่จะชำระล้างกิเลสและตัณหา เมื่อเราชำระได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งใกล้พระนิพพานมากเท่านั้น เราต้องใช้เวลาที่เรามีอยู่ ชำระล้างกิเลสให้ได้มากที่สุดในแต่ละวันแต่ละคืน ยิ่งถ้าเราปรารถนา ที่จะไปจริงๆ เราก็ยิ่งต้องชำระให้หนัก อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปวันๆ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะช่วยชำระกิเลสตัณหาเจ้าค่ะ
แล้วอะไรเล่า ที่จะช่วยชำระล้างกิเลสและตัณหา พระยาธรรมเอ่ย จงแสดงธรรมนี้มาเถิดลูก
สิ่งที่จะช่วยชำระล้างกิเลสและตัณหา ก็คือการทำความดีเจ้าค่ะ การทำความดี ก็คือการ รักษาศีล การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตนเอง การสร้างแต่สิ่งที่เกิดประโยชน์ให้ผู้อื่นและตนเอง ไม่ว่าจะทำด้วยเหตุปัจจัยภายนอก เหตุปัจจัยภายใน หมายถึง ไม่ว่าจะเป็นการ ให้ทาน ช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยกายหรือใจก็ตามนะเจ้าค่ะ เราควรจะทำทุกสิ่ง ที่เรียกว่าเป็นความดี ควรจะทำ ด้วยการยึดหลัก การเดินทางสายกลาง ทำความดีให้ถูกต้อง ความดีเท่านั้นที่จะช่วยให้เรามีพลัง ที่จะมาชำระล้างกิเลสตัณหาในใจของตนเจ้าค่ะ คนที่กิเลสหนาตัณหาหนัก เขาจะไม่สามารถ ทำความดีได้มาก คนที่ทำดีได้มาก มากเท่าไหร่แปลว่ากิเลสและตัณหาเบาบางลงมากเท่านั้น เช่นการทำทาน ถ้าสามารถทำทาน ด้วยแรงกายแรงใจปัจจัยทรัพย์ภายนอก มากเพียงใด แปลว่าดวงจิตดวงนั้นคลายจากความยึดติดลุ่มหลง มากแล้วเพียงนั้น ใครที่สามารถทำความดีได้มาก จึงเป็นผู้ล้างกิเลสตัณหาได้มากเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย แล้วอะไรล่ะลูก ที่จะทำให้เรา อยู่ห่างจากกิเลสและตัณหา ห่างไกล จากสิ่งเหล่านั้น ไม่ปนเปื้อนจมอยู่กับมัน จะนำพาดวงจิตของเรา ให้สะอาดและบริสุทธิ์ พบพระนิพพานได้ในที่สุดละลูก
สาธุเจ้าค่ะ สิ่งที่จะทำให้เรานี้ อยู่ห่างจากกิเลสตัณหาก็คือการรักษาศีลเจ้าค่ะ ถ้าเรารักษาศีลได้หนึ่งข้อเราก็จะห่างจากกิเลสตัณหาหนึ่งระดับ ถ้ารักษาได้ห้าข้อ ก็จะห่างจากกิเลสตัณหาห้าระดับ ถ้าเรารักษาศีลแปดได้ เราก็จะห่างจากกิเลสตัณหาแปดระดับ ศีล ยิ่งรักษาได้มากเพียงใด เราก็จะยิ่งอยู่ห่างไกลจากกิเลสตัณหาได้มากเท่านั้นเจ้าค่ะ ศีลคือกรอบป้องกัน และ ดึงเราออกจากกิเลสตัณหาห่างจากมันไม่ให้ไปคลุกอยู่กับมันปนเปื้อน จะทำให้ดวงจิตของเราสะอาดและบริสุทธิ์ได้มาที่สุดเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้น เมื่อรู้จักพระนิพพานแล้ว และรู้แล้วว่าการ ชำระล้างกิเลสตัณหา ต้องทำอะไร รู้แล้ว ว่าอะไร ที่จะนำพาให้ตน ออกห่าง จากกิเลสตัณหา บุคคลผู้ใด ที่ปรารถนาพระนิพพาน ก็ควรจะทำ สิ่งเหล่านี้ ให้เป็นประจำ ยิ่งทำมาก ก็จะยิ่งไปถึงไว ถ้าเกิดว่าปรารถนาจริงๆ ก็มันทำเถิดลูก เมื่อถึงเวลา ก็จะได้สมปรารถนาเอง พระยาธรรมเอ่ย การจะไปพระนิพพานนั้น ควรดำรงชีวิตอยู่ในกรอบของศีล ซึ่งใครที่มีศีล ก็จะห่างไกล จากกิเลสตัณหา ทุกชีวิต ที่ต้องการ ถึงพระนิพพาน จึงควรดำรงชีวิตอยู่บนขอบเขตของการรักษาศีล การทำความดี จะเป็นสิ่ง ที่ช่วยชำระล้างกิเลสและตัณหา ฉะนั้นชีวิต ทุกชีวิตที่มีความปรารถนา พระนิพพาน ก็จงรักษาศีล และทำแต่ความดีลูกเอ๋ย เมื่อทำสองอย่างนี้ เป็นประจำประจำ ก็จะเข้าถึง พระนิพพานได้ ในที่สุดลูก ไม่ยากอะไรหรอก ตั้งมั่นตั้งใจให้ดี พระนิพพานนั้น ไม่ลำเอียง ไม่เกิดขึ้น เฉพาะกับดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง พระนิพพาน คือดวงจิตที่บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสและตัณหา ดับจาก ความอยาก ความลุ่มหลงต่างๆ พระนิพพาน คือที่ที่ดับสูญแล้ว จากกิเลสตัณหาและอัตตาตัวตน ฉะนั้นมีสิ่งเหล่านี้ อยู่ในดวงจิตทุกดวงลูก ขึ้นอยู่กับว่าใคร จะแสวงหาเจอเมื่อไหร่เท่านั้นเอง เปรียบเสมือน มีเพชรเม็ดงาม ถมอยู่ใต้บ่อ และถูกทับถมด้วย สิ่งที่เป็นก้อนหินดินทรายต่างๆ ทุกคนมีคนละหนึ่งบ่อ ใครจะขุดหาเพชรที่อยู่ในบ่อของตนเจอ หรือว่าขุดไม่เจอ หรือว่าไม่ขุด เท่านั้นเองลูก ฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ทุกคนสามารถที่จะเจอดวงจิตที่บริสุทธิ์ ที่ถูกปกปิดด้วยกิเลสและตัณหา ลูกเอ๋ย อยู่ที่ตัวของลูกเองแล้ว ว่าจะขุดให้เจอ หรือว่าจะหยุดค้นหา จะปล่อยให้จมอยู่อย่างนั้น บุคคลผู้ใดที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ จะแสวงหาให้เจอเพชรเม็ดงามในตน หรือว่าปรารถนาจะเจอพระนิพพาน ก็จงรู้ไว้ว่า นิพพานก็อยู่ในใจ อยู่ในจิตเรานี้แหละ เมื่อเราเอากิเลสและตัณหาออกไปหมดแล้ว เราก็จะเจอพระนิพพาน และวิธีที่จะเอากิเลสและตัณหาออกจากเราก็คือการรักษาศีลและทำความดี การละเว้นต่อความชั่ว เมื่อเราทำเป็นประจำ เราก็ย่อมพบพระนิพพานได้ลูกเอ๋ย จงตั้งใจ ตั้งใจแล้ว ก็จงพยายามขุดเอาสิ่งไม่ดีออกไปเสีย แล้วทิ้งให้ห่างให้ไกล แล้วลูกก็จะพบเพชรเม็ดงาม ดวงจิตของลูกจะสว่างไสว ดวงจิตของลูกจะเป็นอิสระ และไม่จมไม่เป็นทุกข์อีกต่อไป พระยาธรรมเอ่ย ให้ทุกคนที่ปรารถนาพระนิพพานดำรงชีวิตอยู่บนศีล บนการสร้างความดี แล้วลูกก็จะถึงพระนิพพานได้ลูก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาชี้ทางให้กับดวงจิตทั้งหลายที่ปรารถนาจะเข้าสู่พระนิพพานได้รู้แนวทางการปฏิบัติเจ้าค่ะ ลูกจะนำธรรมนี้ไปเผยแผ่ให้กับทุกๆดวงจิตได้ประพฤติปฏิบัติตาม ไม่ว่าดวงจิตเหล่านั้นจะอยู่ในภูมิใดก็ตาม เขาก็สามารถน้อมปฏิบัติตามให้สำเร็จได้เหมือนเหมือนกัน อย่างนั้นหรือเปล่าเจ้าคะ
ดวงจิตอยู่ในภูมิใดก็ตาม แตกต่างกันแค่ภูมิลูก แต่ว่า กิเลสและตัณหาที่ครอบงำ ก็ไม่แตกต่างอะไรกัน ฉะนั้นใช้ได้ กับทุกภูมิทุกดวงจิต ขอเพียงแค่ตั้งใจ ก็พอแล้ว
สาธุเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าจึงได้ทูลกราบลาต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน แล้วข้าพเจ้าจึงได้นำธรรมนี้ มาเผยแผ่ ให้กับดวงจิตทั้งหลาย เหล่าเทพเทวา รวมถึงนาคีนาคาพญานาค ภพภูมิเจ้าที่ รวมถึงมนุษย์เรา ก็ต่างได้ฟังพร้อมกัน ก็ขอให้ทุกคนที่ปรารถนา พบนิพพานจงสำเร็จลุล่วงตามที่ตนปรารถนานะจ๊ะ และขอให้ทุกคนรักษาศีล ขอให้ทุกคนทำความดี เราจะไปพระนิพพานด้วยกัน ด้วยธรรมคำสอนสั่งขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์สมปรารถนาตามที่ตั้งใจเอาไว้ด้วยเถิด สาธุ